พี่ครับ ตอนนี้ผมเรียนแล้ว แล้วผมไม่มีเวลาออกกำลังกาย ผมควรทำยังไงดีครับ อยากลดไขมันลงครับ โอ้โหคำถามเกี่ยวกับการจัดเวลาอันนี้นะครับผมพี่อยากจะบอกน้องอย่างนี้นะ น้องคนที่ถามนะว่าเวลาครับทุกคนมันมีเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันนะครับในหนึ่งวันอ่าเราจะจัดเวลาตรงไหนมาออกกำลังกาย หรือว่าเราจะบอกว่ามันไม่มีเวลา มีหรือไม่มีเวลาตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าน้องเห็นว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ สิ่งที่จะมาสิ่งที่น้องจะได้มันคุ้มหรือเปล่า ถ้าน้องเห็นว่ามันคุ้มนะครับ เห็นว่าการออกกำลังกายตรงนี้มันคุ้มเป็นสิ่งที่น้องอยากจะทำจริง ๆ น้องอยากจะได้จริงๆนะครับ น้องจะจัดเวลาเอง เชื่อไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติผมบอกว่า น้องถ้าเกิดว่าน้องออกกำลังกายต่อเนื่องทุกวันนะวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ พี่จ่ายให้เลยล้านหนึ่งเชื่อไหมครับ น้องจะมีเวลาออกกำลังกายทันทีเลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าน้องเห็นว่ามันคุ้มล้านหนึ่งออกกำลังกาย สามสิบ วันได้ล้านหนึ่งเงี้ยมันคุ้มไงครับนี่แหละครับผมอยากจะแค่ชี้ให้เห็นนะครับว่า ถ้าเกิดเราเห็นว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันคุ้มอะถ้าเกิดเราเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ แม่ของลูกแน่ๆเราจะเข้าไปจีบเขานะครับเพราะว่ามันคุ้ม ถ้าเกิดเราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยมันจำเป็นต่อสุขภาพในอนาคต หรือว่าเราอยากจะมีหุ่นที่มันดีขึ้น เพื่อจะสมัครงานหรือเพื่อจะเข้าสังคม หรือเพื่อจะมีบุคลิกภาพที่มันดีขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราเห็นว่ามันคุ้มอ่ะเราจะทำเราจะเลือกเราจะแลกนะครับหรือถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกเลยนะครับเอาไปล้านหนึ่งถ้าออกกำลังกายต่อเนื่อง สามสิบ วันเนี่ยเราทำแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเห็นว่ามันคุ้ม ที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเกิดสิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันคุ้มนะครับเราจะหาเวลาทำเองได้นะครับเราจะไม่มีคำถามนี้เลยนะครับว่า จะจัดเวลาตรงไหนไปออกดีนึกออกไหมครับเลยอยากจะฝากน้องไว้นะครับลองลองคิดลองไต่ตองดูดีๆนะครับว่าเราอยากได้จริงๆหรือเปล่าเราอยากทำดีเราอยากทำมันจริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดเราอยากทำเดี๋ยวน้องจะมีเวลาเองครับ